สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกค่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปก่อนจะคลิป
ทำตะกร้า
อ่ะล้างมือ
ต้นยังไม่เสร็จนะ
นั่นละหดเถอะ
ให้ย่ากลับ ให้ย่ากลับอยู่บ่ <laughs> ให้ย่ากลับอยู่บ่
เจ้าเฝ้ากลับไปอัพคลิปเลย
อ่า
กลับไปทำไม
ย่าย่าชิอ๋อจะกลับไปทำไมไม่ได้ลื่นกัน
โอ้ ไปโลดไปโลดเดี๋ยวนะแต่ที่ลงมุดเอาอันนั้น
อ่ะมึงดูเป็นเอาอ้างว่าอ้างว่าจะนะแต่บอกว่า เดี๋ยวมาเอาคลิปค่อยย้ายกบมาพอย้ายเรียบร้อยแล้ว
มันยังย้ายไม่หมด
บ่
เออจม
ย้าย
อืม
อยู่
ไม่หมด
เอาไว้ให้แปดนาทีอยู่บ่
รอย่าชีกลับบ้านก่อน
ไฟทาเจ้าสองคลิปแล้ว
บ่
อ่า
แนวนั้น
ก็ถือว่า อ่าวาสนาแต่เท่านั้นละไอ้เจ้ากล้วย กล้วยย่าชีก็ไปเห็นนะ
อ่า
แต่ก็รอ รอป้ามันสิคำสิมืดแล้ว
อ่า อ่า ย่าบอกว่าให้นาแตมาแบก แบกให้แน่
เจ้าบัด
แบกให้แน่สิไปแบกซอกับบ่ไปคาลำ
เจ้าบัดค่าล่ำบ่เนี่ย ย่าที่คาลำก็
คาลำ
ก็บ่ได้นะครับ
บ่ได้อ้าหนูไผตัวนี้นะครูแอดซิดบ่
สองพันเนี่ย อาชีพตัวน้อย
โอ
ไม่รู้ว่า
้
คือตอนเนี้ยก็คือจะทำให้ครบยี่สิบห้าตัว
อ๋อ
แล้วก็ของย่าที่เอ่อสามใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ของแอดซิดนั่นแหละ ของเอ็มเดอร์ให้แอดซิด
อืม
อะไรเอ็มเดอร์ไอแอดคิดอะไร
ก็
จ้า
เมนูวันนี้นะคะ ปิ้ง
ก็
ขอโครงช่องเอ็มเดอร์ซิดได้แล้วเออแล้วให้ย่าไป
ก็คือต้องขอบคุณคนที่เขาเขา
ก็ให้แอด อืม
คนที่เขาสั่งครับ
อ่า เขาสั่งให้
คนที่เขาสั่งคุณอะไรนะคุณหน่อยบ่
เขาสั่งให้นะ
นะครับบรูเนี่ย
คุณหน่อย
มี
คุณหน่อยนี่แหละ
มีจานไหม มีจานไหมเดี๋ยวสับให้
จากคุณคุณหน่อยสองตัวให้แอดซีสองตัว อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าให้ใครเลยไปถามเอ็ม
นี่เห็นไหมมันจะกรอบไหมดัง
อ้าวกอกกอกกอกเนาะโอ้กอกกอกกอกเนาะนะแต่
เลยเออ เออ เออ
เป็นแต่แซ่บกินหนูนี่ละคอย
น้องแนนกินหนูไหมคะ
กรอบนอกอันนี้เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
ยังไม่เคยกินเลยยังไม่เคยกิน
คอยยังมากลับเด้อคอยจะกินหนูก่อนเด้อ
ชิมดูนะคะน้องว่าสิกลับเห็นหนูก็จะกินหนูแล้วบัด
เมื่อเมื่อซา
โอ้กินหนูก่อนเด้อ
แต่ถ้า แต่ถ้าปล่อยไว้นานมันก็จะมันก็จะแห้งก็จะมันไม่อร่อยเท่าไหร่
อ่านไหม
อ่า
อ้าวน้าต่ายไปไหนเนี่ย
เขาให้ยาย
เอ่อกล่องโฟม มีใครเอากล่องโฟมอยู่ข้างหน้าด้วย
ไม่หยังพวกเจ้ามาบังเอียงกันแล้วก็เรียกเนี่ยไปทำแม่พากันไปทำแม่
มันติดมันติดมันติด
คือว่ากระโดด
เบิ้งสุดข่อยมาต่ำหน้าเบิ้งเบิ้งป้าแตนกันเอาขี้ตมใส่ข่อยอีกข่อยละเงิดไหลายผู้ใดสิซักให้
ให้วืกวืกบาน
ชิดลบลบมาสั่นบ่ลบเบิ้งข่อยผู้เดียวนี่
เขาให้เขาให้ผักคิดลงนาอยู่ให้ป้าแตนผักอยู่
เจ้าคือบ่ไร ข่อยค่าถ่ายคลิป อัพคลิปอยู่
มันก็
อืม
มาเบิ่งคลิปมาสั่นวะ
ที่ว่าได้เงินหลาย
จะตายไปใส่ระบบพริกก็บ่แม่นไปหน้าเพิ่นเบิดระบบ
เหลืองห้อยห้อย
ป้าแล้วก็พอพ่อบอกว่าบักแตงอีหลีได้เป็นแบบอุ้ยบอกบอกย่ายอยู่นี่บอกย่ายเอาแสไว้ตีอยู่
ฮะ เมื่อคิดเมิดบ่
ของมันนั่นเอาไปหน้ามันพุ่นนะ
ชิดบุตรตมเลยว่าสั่นโอ้ยเนาะ
ไม่ได้เอาไปหรอกมั้ง
แต่ว่ามันก็มี
อะไรเนี่ยสั่น
ไม่ได้เอาไป
หาคลิปชิดบ่เจอ
ที่เลยเก็บที่ต้มมาเนี่ย
มันอัพซ่าครับบ่มีสัญญาณ
ไปเอาไป
เอาไปเบิ่งลูกพริกอยู่ในคู่นะ
เอามาแล้วเด็กเอามาเมื่อวานนี้เด้
ถอดทิ้งเลยว่าสั่นว่าซื้อให้ข่อยไหมได้อพวกเจ้าเบิ้งหลายปะนี่อยากเห็นคลิปดำนาทั้งวันมาสั่นว่าโอ้ยเกินไป
บอก
ชี้ทางพูด FC หน่อย
เจ้าป่านก็จะไปแล้วเด้อชิดไล่แล้วว่าสันว่า
ซิดถ้าอันบ่บ่พ่อมือเดี๋ยวน้องซิดเนาะแจทั้งพีน่ะเนาะคันซิดดำผู้เดียว
โอ้ยคอยสิดำจนเบิดมือหมดละครับ ตาเดียวนี่นะ
ให้ชิดดำคนเดียวก็ได้ก็จะก็ได้กบเลยเด้อ
พวกเจ้าจะไปจับกบปล่อยข่อยดำหน้าผู้เดียวโอ้ยเกินไปหัวหน้าแต่งรอมาดำหน้าข่อยก็ว่าอยู่ เจ้าคืออ้วนแท้ว่าสันนะเอา
ของกินหลายเหรอ
แพ้ทำนี่แพ้ทำนี่แมันบ่
บัดทีวะ หาบ่เจอเลยชิดเดี๋ยวครับกำลังอัพกำลังอัพลงเลยนะครับ ผมนะ ก็ฝากไปดูคลิปของชิดนะครับ ผมสองพันกว่าท่านนี่ก็ไปดูกันเยอะๆนะครับ อย่าของป้าแตนของย่าอาชิของเบเดของน้าตายของน้าแต่อย่าพากันไปดูนะครับ ดูคลิปชิดคนเดียวนะครับ ผมเจอทุกคนครับนะ
อันนอกจังสิเป็นตะเกาอีไงขอบเป็ดเถอะเนาะ
อ่ะสองพันกว่าคนอีกครับ
ฮะ
ดำคักๆมือนี่ครับ
เป็นตะเกาอีไงขอบเป็ด
ผมดำหน้าครับ
ลงเดี๋ยวตอนบ่ายนี้เอาเอา
ให้ป้าเอาดิ
อยากเบ้าหยังก็เบ้าดอกอยากกินข้าวบ่มีแห้งเบ้า
ชิดลงขี้ตม
บ่ไปว่าสันว่าบ่ไปข่อยบล็อกเจ้าเด้บ่มัน
ตอนนี้
อืม
ซองข่อยเด้นี่นะ
รอได้แล้วสองตัว
สองตัว
ชิดเมื่อไหร่จะลดความหล่อวะสันว่า
อันนี้เขาเล่นเขากิน
โอ้
โอ้ยรอบ่
บ่
กินเลย
ไอ้ลดบ่ได้ครับ
โอ้
เขาสร้างเขาอยู่เขาจะสร้างเขายูทูบเบอร์
มันเป็น นายแบบครับ
บอก
พอดีเฮาก็กินเทง
อืม
คือ
เขาเลยกินเลยกินกับตำ
หอมมาก
นั่นแหละ
โอเคจ้า
ส้มตำนะใครจะตำ
เขาสั่งให้
อย่าลืมนะ
ส้มตำ
น้ำ
ครับผม
ใครจะทำ
มันแค่นะ
ใช่นะเป็น
ส้มตำใครจะตำส้มตำแล้วเนี่ย
ใครจะตามใครตามอร่อยไปตามแม่
ครับ
แต่
โอเซบิลีป่ะ
อย่าให้
โหดทั่วว่าสันว่านึกว่าช่องชิดบ่แม่นช่องข่อยครับข่อยบล็อกเบิดละครับอยู่นี่ครับ
เซบิลีป่ะ
เผ็ดแซ่บๆมาตายจากการ
ไปดำนาจังไหนขึ้นรอแถวสันว่าอุ้ยธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับ
ไม่หวานเลย
คนมันหน้าตาดี
ใหญ่
เลียนเล่นกีตมเลยว่าสันว่า
แต่มันไหนค่ายยังค่ายว่าบุหนุ่มมันเว้น
อันอัน
นี่หนู
มันจะไม่ตามลายก็ได้เหรอตามเท่านั้นพอกินแล้วก็พออืม
นะครับ ขนาดต่อให้
พอแล้วพอแล้ว
ป้ามัดก้าหนึ่งป้ายังดำมาท่านข่อยอยู่กี่ไร่ครับครับคาตานอนเว้นครับผม
ก็สิให้น้ำมันต์มันไงก็สิเว้าแข่งไอ้สิทธิ์ว่ามันโพดโพว่า
ว่าแม่นยังดอก
ว่าสั้นว่า
เบิ
คนก็ปุ่ม
สั้น
ดมือเบิดเว้นบ่เศร้าเว้า
เอาปุ่มเอาเนาะกำนึงเขาได้สามกอเพื่อไปก่อนนะ
ชิดดันดันโอ้ดันดันเอาเจ้าเสียวเท่าใดนี่ เจ้าเสียวเท่าใด
จักว่าสิลงเอฟซีบ่ให้ลงไหม
เอาไปลงเอาเอาลงลงเอานะครับผมสวัสดีครับ ผมเดี๋ยวไปเบิ้งซองซิดต่อเอาสองหมื่นเจ็ดรัวๆนะครับเอาดันสามหมื่นเอาเร็วๆ
ไปเขาในครัวกะหาหมดไฟหลาย
ให้ได้สามหมื่นนะดำหน้ามือนี่เด้อ
แม่นอยู่เนาะสาธุนะคะ
เอาเอาดันดันสามหมื่นเด้
ช่วยกัน
มันติด
ออย่าลืมของชิดนะให้ได้สามแสน
ดันนะ
ต้องเอาน้ำมันทาบ่
น้ำมันท่ามันละไมเลย
ถ้าชิดเป็นลมกลางทุ่งนายอดพุ่งมาสั่นว่า
แต่ว่าอันนี้มัน ไปแห้งพอ
คนที่ทำทาเป็นลมนอนขีดเกียกขีดตมอยู่หรอก
มันต้องเอ็ดไม้เศษเนาะ
ไม่ดูชิดดำมาสั่นว่า เอาบัดสิวาบัดสิวามาดำนาหรือว่าเดินห้างพิชิตท่านนะโอ้ยกสิมาดำนาหันละไอ้ยบ่ได้ตอนแรกข่อยว่าสิมาท่วงหนูนะครับ
อืม โอ
มาท่วงห้นูเพิ่นน่ะนะ
อืมมาเลย
บัดนี้เพิ่นละลากลงให้หน้าท่วนพุ่นน่ะนะ สิเมื่อแล้วเด้กาว่าสิแบบว่าใส่พ่อมาไปตากผ้ากันว่าซั่นว่า
อ่า
บ่บ่บ่ว่าซั่นว่าไปแล้วสิบ่ว่ามันสิบ่มา
อ่า
ลากลงให้หน้าเลยครับ
แมน
เบิ่งสุดดำหน้าข่อย แต่งมาบักรอ
อืม
เบิ่ง
ใส่แว่นตาดำอย่างดี
เนี่ยอันนี้ อันนี้ขี้ตมมายังได้ปลาแตนนั่นได้ดึกขี้ตมใส่ครับย่านบ่ลง
ภาษา มาใส่ลายป้ายสีแถวบ้าน
เราเป็นคนยังสั้นครับผมย่านเฮาบ่ลงดำ
สะบัดก้าสะบัดก้าเลยอาชีพบลบมันเลยถือโอ
ไม่ดูชิดว่าสั่นวะ อ่า เป็นน้องปานมาสั่นใส่เสื้อขาวมาดำนา
้
ผมบ่ได้ตั้งใจเราอันอันข้างหลังนี่ก็เปื้อนเบิดได้นี่พี่น้องเอ้ยเงืดหลายเออ อันเอาน้ำเอาเอามัดกาดจุ่มน้ำแล้วซิบน้ำใส่เฮ้าแหม่เปื้อนเบิด
แสดงว่ามันบ่หายแล้วมันบอกไปหัวไป
เจ้าก็ช่างเชื่อมคนเจ้าก็ช่างเชื่อคนง่ายเนาะประสันมาครับ
เอาปานลักลงเนาะป้าแตนนะ
ผมเป็นคนเชื่อคนง่ายครับเป็นคนไม่ค่อยบอกค่อยจาเป็นคนเงียบๆครับผมน่ะ
เอาปานลงไทยหูกับปานเออ ปากกาจะได้เพราะพี่เนี่ยมาขึ้นบ้านนี่นะจนได้กายแกงมาขึ้นบ้านนี่
นี่
ก็เหรอ
โอ้ยกับป้า
คิดจะมาสู้
ทั้งแม่ข้าง
กระปานมันลง
มาไม่ทันชิดดำนา
กับขึ้นน่ะหลายแม่
เดี๋ยวไปดูคลิปของชิดนะครับอย่าไปดูคลิปของคนอื่นนะครับ
แต่ว่าปลาบูมันก็แซ่บเด้ของสั่งแต่ว่ามันกระขาเนาะ
ไม่ว่าจะช่องเมเดสตอรี่ช่องน้าตาย
ต้นเขานะ
ช่องน้าแต่ หรือว่าช่องย่าชีหรือช่องป้าแตนนะครับ อย่าไปดูนะครับ ผม ดูที่ช่องชิดช่องเดียวครับ
ตอนบ่ายนี่ไม่ได้ทำอะไรจะเอาชีสลงขี้ตม
เสียงดังคนรอสันว่าเสียงดังจนหมาเห่าเลยครับ
ได้ยินไหมตอนบ่ายเนี่ยจะเอาชีสลงขี้ตม
คนเบิดหมูนี่หมาบ่เห่าเห่าชิดผู้เดียวยังวะลงแล้วครับ ลงแล้วลงลงลงแล้วครับ แต่มันช้าอยู่นะครับ
ผู้ใดจุดบังไฟปะ
คุณเอ
ฮะ
เอาคลิปคลิปทวงหนูเนี่ย
สงสัยจะอยากเล่นขี้ต้มแล้วช่วงบ่ายนี่
อ่า
เอ่อขึ้นไหลแหนชิดมาสั่น
จะตอนบ่ายในจุดว่างไฟแล้วก็เอาชีสลงขี้ตม
ต้อง
โอ้ยเจ้าคือวางสันนะแต่
น้ำก็ต้องคิดตัว
เสียเอาหอยลองขีดตมมาสั่นวะ
จุดบั้งไฟขึ้นแล้วก็แพ้แล้วก็ขี้ตม
ถ้าแต่เสียเอาลอง ขีดตมบะช่วงบ่ายมาสั่นวะเบาชิดเดี๋ยววัวตื่นมาสั่นวะวัวตื่นมาตื่นแต่หมาเฮาผู้เดียวมาเบิดหมูนี่ครับ ถ้าจะเอามากันเป็นสิบเป็นเศร้าหมาบ่เฮาครับ ชิดมาหมาเฮาครับผมหมาเฮาคนรอแม่นบ่ยาชิ
แมน เฮาคนรอ
ชิดอยากกินหนูไหมข้าวมาสั่นกินจ้าโยนชิดลงตมมาสั่น
แต่ แต่นี่แต่นี่เลี้ยงเลี้ยงหนูเป็นอาชีพนะ แต่ว่าไอ้คนที่ไลฟ์สดนี่เลี้ยงเลี้ยงหนูปากแดงนะ
เลี้ยงหนูไป คือว่าจังสั่นนะแต่ขายกันครับเนี่ย
โอเคโอเค ถ้าถ้าคนที่ไม่
เรียกหนูปากแดงมาสั่นวะ
ที่คนที่เขา คนที่เขากบกบเกลื่อนเนี่ยเขาจะเสียงดัง แต่ถ้าคนที่เขาพูดความจริงเขาจะเงียบ
ครับ
โอ
อัน้นี้เราพูดความจริงนะครับอันนี้เราพูดความจริงนะครับเราก็เงียบนะครับ
เชื่อเชื่อรอดูนะ ถ้าถ้าถ้ามีใครสักคนหนึ่งเสียงดังแสดงว่ามันกบเกลื่อนแล้ว
เออ
ครับผมอ่าอ่าโอเคครับ เราเงียบๆนะครับ ผมเราไม่พูดเสียงดังนะครับเอาเบาๆพอครับ
ใคร ยิง
ผม ครับ ผมไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม
อ่า
ถ้าเพิ่งเห็นคลิปนี้
คนเสียงเงียบเป็นคนกลัวเมียเด้อครับผม
โอ้ยผมบริยานจังเถอะ คนดูสองพันกว่าช่องสาวปานนะครับผม
ไม่เชื่อหรอก
จะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ฮะผู้ใดกดอะไรก็แชร์โอ้ย แต่ก็ว่าแล้ว
มัน